เปิด 7 เรื่องน่ารู้ เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ กับชีวิตที่พลิกผัน ทั้งการเมือง ความรักของเจ้าพ่อเมืองปากน้ำ ก่อนจากไปหลังวูบหมดสติที่บุรีรัมย์ค่ะ สำหรับการเสียชีวิตของคุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2556 ก็ถือเป็นข่าวที่ช็อกวงการการเมืองอยู่ไม่น้อยค่ะ กับเจ้าพ่อเมืองปากน้ำ นักการเมืองท้องถิ่นผู้คร่ำหวอดในวงการ และลามมาสู่แวดวงบันเทิง จากการที่คุณเอ๋มีภรรยาคือคุณตู่นันทิดา ซึ่งวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้ 7 เรื่องน่ารู้ของคุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์กันค่ะ อันดับที่ 1 คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เป็นทายาทแห่งตระกูลการเมืองชื่อดัง ลูกชายนายวัฒนาอัศวเหม เจ้าพ่อปากน้ำกับนางจันแรมอัศวเหม เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2511 มีพี่น้องด้วยกัน 3 คน คือนายพิบูลอัศวเหม และนายพูนผลอัศวเหม อดีตสสสมุทรปราการ โดยที่นายเอ๋ ชนม์สวัสดิ์จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ตระกูลอัศวเหมของนายเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ถือเป็นตระกูลที่คร่ำหวอดอย่างมากในแวดวงการเมืองค่ะ เริ่มตั้งแต่นายวัฒนาอัศวเหม อดีตรัฐมนตรีและอดีตสส10 สมัย นายพูนผลอัศวเหม อดีตสสสมุทรปราการ นายต่อศักดิ์อัศวเหม สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ คุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายภรรยาของคุณเอ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จังหวัดสมุทรปราการ และล่าสุดกับเพลงชนม์ทิดาอัศวเหมผู้เป็นลูกสาวคนเดียวของคุณเอค่ะ ซึ่งเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคภูมิใจไทยค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์กับการแต่งงานกับคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสาย สมรสครั้งแรกกับนันทิดาแก้วบัวสายในช่วงปีพ.ศ. 2538 ทั้งคู่มีบุตรสาวด้วยกัน1คน คือน้องเพลงชนม์ทิดาอัศวเหม ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่กับคุณตู่นันทิดาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สนับสนุนมาตลอดและช่วยลงพื้นที่หาเสียง อย่างไรก็ตามค่ะในปี 2556 ก็ได้มีข่าวว่าคุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ได้เลิกรากับคุณตู่นันทิดาและแต่งงานกับเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณนางเอกที่ฮอตที่สุดของวงการบันเทิงในขณะนั้นค่ะจนทำให้ความรักของทั้งคู่โดนจับตาอย่างหนักแต่สุดท้ายทั้งคุณเอ๋และเจนนี่ก็ต้องเลิกรากันภายใน1ปีคุณเอ๋ได้กลับไปอยู่กับคุณตู่นันทิดาเหมือนเดิมค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เคยติดคดีทุจริตทางการเมืองในปี 2558 ศาลฎีกาตัดสินให้นายชนม์สวัสดิ์ต้องคดีทุจริตการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการในปี 2542 ค่ะ จากการที่มีภาพของชายลึกลับเอาบัตรเลือกตั้งที่กาไว้แล้วไปหย่อนในหีบและมีช่วงภาพจับภาพได้ จากนั้นค่ะนายเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษลดวันต้องโทษ1ใน4จนได้ออกในปี 2559 รวมเวลาคือ 1 ปี 1 เดือนค่ะ อันดับที่ 4 ค่ะ คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เคยชนะการเลือกตั้งอบจ.แต่ถูกคสช.สั่งปลดค่ะในการเลือกตั้งนายกอบจ.สมุทรปราการปี 2554 นายชนม์สวัสดิ์เคยชนะการเลือกตั้งแต่ภายหลังก็ถูกสั่งปลดตามคำสั่งคสช.ด้วยม.44 โดยอาจจะเกิดความไม่โปร่งใสในการใช้งบประมาณอุดหนุนวัดในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการรวมไปจนถึงการก่อสร้างเมรุและตลาดน้ำในปี 2558 ด้วยค่ะ อันดับที่ 5 ค่ะ คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์กับงานอดิเรกคือชอบแข่งรถเป็นเจ้าของทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตค่ะ คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์มีงานอดิเรกที่ชื่นชอบอย่างมากนั่นก็คือการแข่งรถเคยพาเพื่อนร่วมทีมคว้าแชมป์ไทยแลนด์ซุปเปอร์คาร์คลาส 1 และยังเป็นหัวหน้าที่วัฒนามอเตอร์สปอร์ตที่ลงแข่งขันในรายการแข่งรถหลายรายการของไทยเลยทีเดียวและยังเคยสนับสนุนกีฬา e-สปอร์ตอีกด้วยค่ะนอกจากนี้คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ก็ยังเคยดำรงตำแหน่งประธานสโมสรสมุทรปราการซิตี้ในช่วงของปี 2019 ซึ่งตอนนั้นค่ะทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจบอันดับ 6 ของตารางไทยลีก 1 อีกด้วยค่ะ อันดับที่ 6 ค่ะ คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์กับบทบาทด้านการเมืองและธุรกิจ มีบทบาททางการเมืองเป็นอย่างมาก เคยดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และเป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดิน เคยดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และยังมีธุรกิจในมืออีกมากมาย ทั้งด้านการเกษตรและน้ำมันเป็นต้นค่ะ ตั้งแต่การเลือกตั้งใหญ่ปี 2562 คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เป็นผู้สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งนั้นอีกด้วยค่ะ และในการเลือกตั้งปี 2566 แม้พรรคพลังประชารัฐจะแตกออกไปหลายกลุ่ม แต่ทางด้านของคุณเอเองก็สนับสนุนพรรคเช่นเดิมค่ะ อันดับที่ 7 ค่ะ คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เสียชีวิตเกิดอาการหมดสติกระทันหัน ขณะที่ซ้อมแข่งรถในจังหวัดบุรีรัมย์จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลา 1:15 น.ด้วยอายุ 55 ปีค่ะ ทั้งนี้ค่ะ เราก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ของคุณเอด้วยค่ะ